อ่าแล้วครับก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะในคลิปนี้ก็ อีกหนึ่งดันที่ค่อนข้างมีปัญหาแล้วมันผ่านง่ายนะจริงๆก็คือดัน The Mushroom Grove นะก็เดี๋ยววันนี้ ไปดูวิธีการผ่านดันเห็ดกัน วิธีการลงก็ง่ายๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยไม่ต้องทำอะไรเลยนะ ผมมาใส่เซตธรรมดาทุกอย่างเลย เข้ามาปุ๊บก็ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ก็อย่างเดียวที่ต้องมีคือทนระเบิดครั้งแรกให้ถึงนะก็วิ่งไปเนี่ย เลือกสักมุมหนึ่งที่ชอบอะยืนให้สุดเลย ช่องสุดท้ายแล้วไม่ต้องแตะบอสไม่ต้องทำอะไรเลยนะ
อ๋อตรงนี้อ่ะ
รอให้บอสมันเดินเข้ามาหาเราเอง แต่ว่าต้องรับ damage ทน damage ครั้งแรกให้ได้เนี่ย อย่างของผมเนี่ยทนกันได้แล้ว แล้วก็ถ้าเกิดใครยังทนไม่ได้ที่ไหนยังทนไม่ได้ก็อาจจะให้พีทเนี่ยใช้บาเซลิก้าครับ แล้วก็อยู่ในนั้นก่อน แล้วก็ ค่อยบาเซลิก้าหมดก็ค่อยตีเนาะเนี่ย แล้วก็พอ ทน damage รอบแรกได้ปุ๊บ
อืม
ยืนตีธรรมดา ชิว
ต้องรันนิดหนึ่งอ่ะ
ๆ คลิปนี้ก็เท่านี้แหละครับเนี่ย ชิวๆเลย ฮิวฮิวเลี้ยงเลี้ยงไว้หน่อย ถ้ามีพีทก็สองคนก็สบาย มีคนเดียวก็อาจจะทำงานหนักหน่อย อาจจะแซนไว้หน่อย แต่จริงๆผมว่าถ้าเกิดค่าถึงนะครับ ด่านหกเนี่ยมันใช้แค่สี่สิบเนาะ ก็น่าจะ สบายชิวๆแล้วเนี่ย ก็ตีเลี้ยงไปเรื่อยอย่างสังเกตตีผมว่า damage ไม่ได้แรงเท่าไหร่เนาะ ก็ยังผ่านได้ชิวๆ ก็ คลิปนี้ก็ ไม่น่าจะมีอะไรยืดยาวไปมากกว่านี้แล้วนะ เพราะว่ามัน สั้นๆง่ายๆ เอาเป็นว่าก็
อืมถามโบ้เลย
มีโอกาสนะครับผม เดี๋ยวเรา เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย